เอาน่ะ อันนี้พิเศษ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราอยากจะทำตัวปิดตรงนี้ให้มันดู สวยงามยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะ เริ่มต้นก็ถักโซ่ยี่สิบโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เมื่อได้ยี่สิบแล้ว ตอนนี้ได้ยี่สิบโซ่แล้วนะ เราก็มา ถัก X ถัก X กลับไปเลย ถัก X ทุกโซ่ แบบนี้นะคะ นี่ไม่ได้วิธี จะจะถัก X ทุกโซ่แบบนี้ ถัก X ย้อนกลับไป โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เป็นอย่างนี้แล้วนะ เราต้อง เราต้องไปวัด ว่าเราจะใช้โบประมาณไหนในการทำ คือถ้าสมมุติว่าเราใช้แค่นี้มันโอเคไหม ถ้าเราชอบแล้วเราก็แค่นี้เราก็เย็บปิดได้เลย แต่ว่าถ้ายังไม่ชอบเราก็สามารถเพิ่มได้ ให้เราถัก พลิกกลับ โซ่หนึ่งโซ่ แล้วก็ถัก X กลับไป นะคะ เดี๋ยววันนี้เราอยากให้มันดู สวยขึ้นมาอีก อืม ก็ถัก X อืม ก็จะได้มาอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะถักอีกรอบนึง ก็พลิกกลับเหมือนเดิม ก็ถัก X เหมือนเดิมเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้มาอย่างนี้นะ มันจะได้มาอย่างนี้ เสร็จแล้วให้เราตัด ตัดออกเลย ก็จะได้มาแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรามาพันตรง ตรงโบ ที่เราอยากจะติดนะคะ เห็นไหมมันดูเก๋ๆสไลเดอร์ขึ้นมาเยอะเลย นะ เสร็จแล้วก็ เราจะต้องเย็บติดกัน อย่างนี้นะคะ นิดนึง โอเค ได้แล้ว เราก็ทำการเย็บเลยค่ะ เย็บให้มันติดกัน เรียบร้อย ก็ ซ่อม ให้เรียบร้อย อืม นี้ค่ะ เราก็จะได้ โบ ที่ดูสวยงามยิ่งขึ้น อืม เห็นไหม เราก็จะได้เห็นสวย เราก็จะเห็นว่าอย่างแบบเดิมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ เราสามารถทำมาติด มันก็จะได้เห็นความแตกต่าง ของโบ นะคะ โอเค เรียบร้อย สำหรับใครที่อยากได้แพทเทิร์นก็แจ้งมานะ จะมีติดต่อมาได้เลย ขอบคุณค่ะ